สวัสดีครับวันนี้สาย 4 ไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวแปะนะครับแปะเล่นไฮโลนะครับ รีวิวดูใต้ฝาไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ วิธีการเล่นนะครับโอเคครับเจ้ามือเขย่าครับ นี่นะครับตัวจอเป็นแบบนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
นี่ครับ
การเงินมันติด
เจ้ามือตั้งลูกเขย่าครับ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวจิ๋วภาพคมชัดนะครับ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ดูนะครับดูภาพนะครับ
นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยท
ต้องเอียงดูหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยขึ้นกล้องนะครับ 2 เอี่ยวี เขย่าใหม่เลยครับอีกทีครับ
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
6 3 4นะครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ดูนะครับ อีกทีครับ เล่นง่ายภาพคมชัดนะครับ6 5 6นะครับ สวยงามนะครับสนใจติดต่อนะครับสาย 4 ไฮโลไฮเทคนะครับ คุยง่ายกันเองนะครับสนใจโทรสอบถามได้เลยครับโอเคครับมีหลายตัวนะครับมีตัวเล็ก3ตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวรีโมทนะครับสามารถแปะเข้าไปแล้วกดรีโมทได้อีกทีนะครับเพราะว่ามันจะประหยัดแบตครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อร วย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
โอเคนะครับ
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ